สวัสดีครับ Jupiternice พบกันแล้วนะครับ พอดีห่างหายกันไปสนานเลยนะครับผม ก็ ช่วงนี้ตลาดปิดก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมาให้กับทาง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผม ผมก็ยังรอให้ตลาดเขาเขาเปิดอยู่นะครับ ตรงนี้เข้าหน้าร้อนอากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ พอดีอยู่ข้างนอกห้องมันมันร้อนนะครับผม อ่า หลักๆก็ที่ทำคลิปก็คืออยากมาทักทาย เอฟ ซี นะพอดีไม่ได้เข้ามาทักทาย เอฟ ซี เป็นอาทิตย์ละก็อยากอยากทำคลิปออกมาเดี๋ยวจะห่างหายกันเกินไปนะครับผม ผมยังเอ่อรอตลาดเปิดอยู่นะครับผมว่า เอ่อถ้าตลาดเปิดเมื่อไหร่นะอาจจะต้องไปถ่ายให้กับทาง เอฟ ซี ได้ดูว่าเป็นยังไงก็สงสาร พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันที่ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ว่าก็ต้อง เอ่อทำใจครับช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันนิดนึงเพราะว่ามัน เดือดร้อนกันไปทั้งหมดแหละไม่เป็นไรหรอกครับ โอเค วันนี้เนี่ยก็คือ อยากจะเอามาอ่า ไม่ใช่เอามาดิอยากจะแวะมาทักทายแล้วก็อาจจะมีของที่ผมรีวิวสักสักนิดนึงว่าเป็นสินค้าที่ที่หาได้เผื่อ เอฟ ซี คนไหนจะต้องการจะใช้หรือว่าอยากเอาไปซ่อมแซมระหว่างวันหยุดเนี่ยผมก็หาของที่แบบถูกๆมากับ ที่จะต้องมาซ่อมแซมเพิ่มเติมอะไรก็ให้กับทาง เอฟ ซี ใครที่สนใจนะครับผมแล้วก็อาจจะมีของรางวัลอีกเล็กๆน้อยๆให้กับทาง เอฟ ซี นะครับก็จะเป็นลำโพงบลูทูธ เผื่อว่า เอฟ ซี คนไหนเนี่ยช่วงหยุดอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยก็อยากได้ ลำโพงบลูทูธเอามา ฟังเพลงนะครับผมหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกับครอบครัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามามาแจกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าผม วันนี้เนี่ยมีอะไรจะมารีวิวให้กับทุกคนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง มาเรามาต่อกันเลยนะครับก็สินค้า ที่ยังค้างๆอยู่ก็จะเป็น ตัวนี้เนี่ย อ่า ไม่รู้ว่ามันเป็นไมค์เป็นหูฟังของอะไรของโซแต่ว่าเอาเป็นของโซนี่แหละแต่ว่ามันรู้มันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน มันมีตัวเนี่ยตัวตัวรับรับสัญญาณด้วยวะ แอล อาร์ ตอนนี้อันนี้ มันมีชุด control ของมันอยู่ตรงเนี้ยเป็นของโซนี่นะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูผมประกาศขายในเพจถูกๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้ใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่แหละมันมีเป็นครบชุดของมันเลยไงเห็นปะ ของโซนี่กันไวโอไวโอไวโอตัวเนี้ยเห็นปะ อ่ะ นี่ครับ ไวโอ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็นชุด filter filter เลนห้าสิบ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ห้าสิบสิ เดี๋ยวนะ เจ็ดสิบสองมิล อ่ะ เห็นไหมครับ มันเห็นไหม มันเห็นไหมโฟกัสหน่อยเลย เออ น่าจะเห็นแล้วนะ เจ็ดสิบสองมิล เอ่อ มีอยู่ เดี๋ยวนะครับ ดูก่อนเนาะ มีอยู่สามตัว ก็คือมีตัวสีม่วง ตัวนี้ แล้วก็ เอ่อ สีใส เห็นป่ะ ตัวหนาๆหน่อยเป็นใสแล้วตัวนี้ ไม่เชิงใสอ่ะ เหมือนดูจากในกล้องก็จะคล้ายๆกับเป็นแบบ เอ่อ เหมือนกระจกอ่ะ เหมือนแว่นตา แว่นกันแดดอ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอันนี้ใส น่าจะใสแล้วเนี่ย เออ นี่ใส ฟิลเตอร์กรองแสงขนาด เจ็ดสิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวประกาศขายถูกๆใน เอ่อ เพจก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ ฟิลเตอร์ อะไรอีก ตัวนี้เป็น เอ่อ ชุดควบคุมเกมมั้ง ผมไม่รู้มันใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ ผมใช้ไม่เป็นนะ อยู่ในกล่องใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ เห็นปะ เห็นไหม อยู่ในกล่องใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ น่าจะใช้งานได้นะ เห็นปะ มันก็จะมีชุดแบบปุ่มกงปุ่มกดอะไรของมันเนี่ย เห็นไหม อ่ะ นี่ก็ประกาศขายเหมือนกัน ในเพจขายถูกๆ ได้ค่าส่ง ค่าส่งก็อย่างดีก็เหมือนกับแจกฟรีแหละ ขายเอาค่าส่งเฉยๆ เหมือนให้ให้ เอฟ ซี ไปฟรีๆแหละ มา ตัวที่จะแจก คือจะมีอยู่สามตัว อ่า จะแจกคลิปละหนึ่งตัวละกัน คลิปนี้จะแจกตัวนี้ไปก่อน เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธนะ สายชาร์จก็ปกติเป็นของอันเนี้ย ยู เอส บี ธรรมดา เห็นไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวแจกให้ เอฟ ซี หนึ่งรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็รอติดตามคำถามหรือว่ากิจกรรมในเพจกันละกัน ก็คำถามก็อยู่ในคลิปผมนั่นแหละ มันต้องมีสักคลิปแหละที่ที่ผมตั้งคำถามไว้นะ รอดูกันละกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะแจกเหมือนกันในกิจกรรมต่อไปอะนะ ก็จะเป็นเลนส์ตัวนี้ รู้สึกว่าตัวนี้เป็นเลนส์ macro แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้กับอะไรอะนะ เห็นปะนั่นแหละ มันเป็นเลนส์ macro แหละ แต่ว่ามันไม่รู้มันใช้กับไอตัวโทรศัพท์หรือว่ากล้องถ่ายรูปไง ไม่รู้อะ ก็เดี๋ยวแจกเหมือนกัน เฮ้ย ร่วง <laughs> ร่วงแป๊บนึงนะครับ วันนี้เอาฉาก green screen ออกนะ อาจจะดูแปลกๆตาไปสักนิดนึง พอดีจัดห้องใหม่ไง ก็เลยเอาชุด green screen ออก เราก็เลยจะเห็น ภาพมุมกว้างนิดนึงนะครับผม แล้วก็ที่ถามกันมาเยอะๆก็เหมือนเดิมก็กล้องตัวนี้แหละยังอยู่นะครับ ตัว Lumix จี เอฟ แปด ตัวนี้บอกว่ามันมันยังสวยนะใช้งานได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ จี เอฟ แปด ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ มีอะไรอีก น่าจะหาได้แค่ อ๋อ มีมีตัวหนึ่ง ตัวนี้ที่ถามหาว่าแท็บเล็ต ตัวนี้ก็เป็น Samsung Galaxy Note แปด ของผมใช้เองนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะประกาศขายนะครับผม ขายต่อ อ่า ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องก็ยังยังสวยอยู่เลย มีเคสมีอะไรให้ด้วย อ่ะครับ ยังไหลลื่นอยู่นะ Note แปด ไว้ให้เด็กๆเล่นนะครับ อ่า นะ ไว้ให้เด็กๆดูการ์ตูนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอะนะ มีปากกาด้วยรุ่นนี้ แท็บ แท็บโน้ตแปดนะ มีปากกา มีปากกานะครับ ปากการุ่นนี้ โอ้ยเหงื่อ โอเค ก็มีแถมเคสด้วยนะครับ แถมเคส สภาพ สภาพภายนอก เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกหน้าจอก่อนนะ สภาพภายนอกก็ด้านหลังก็ยังมีฟิล์มที่เป็นของติดกับเครื่องตอนซื้อมาอยู่นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อ่า แต่ว่าขอบไอตัวด้านด้านขอบของมันเนี่ย มันเนื่องจากรุ่นรุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะมันอาจจะแตกกันนะครับ มันเป็นรุ่นของมันอยู่แล้ว ผมเคย search หาในเน็ตไง ไอที่เป็นรอยรอยแตกตามตามขอบของไอแถบโน้ตแปดเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยพวกรอยรอยรอยแตกรอยร้าวของขอบเนี่ยเงี้ยนะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นของรุ่นผมไม่ได้ทำร่วงนะ มันเป็นรุ่นของมันมันเป็นอยู่แล้วนะครับ อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ ขายตามราคาในเพจเลย ก็วันนั้นไม่ได้รีวิวให้ดู แต่วันนี้เอามาแล้ว ก็ เอฟ ซี คนไหนสนใจช่วงหยุด อ่า อยู่กับบ้านหรือว่าอยากหาแท็บเล็ตให้เด็กๆ หรือว่าเอาไว้ใช้งานเนี่ยก็ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับ แปดนิ้ว แท็บโน้ตแปด นะ อย่างอื่นมีอะไรอีก น่าจะไม่มีแล้วนะครับ หลักๆก็ ผมแวะมาทักทาย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค หลักๆก็คืออาจจะแวะมาทักทาย เอฟ ซี สักนิดนึง เพราะว่าห่างหายกัน อ่า หลายเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ว่าตลาดมันปิดผมก็เลยไม่ได้มีคลิปอะไรลงไง จะลงคลิปอย่างอื่นก็เดี๋ยวกลัวว่า เอฟ ซี จะ จะยังไงอ่ะ จะไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนานๆอาทิตย์นึงก็อาจจะมาทักทายสักทีนึง โอเค คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ยังไงแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมให้เหมือนเดิมนะครับผมกับ Jupiternice เรื่องกินเรื่องเที่ยวเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาเรามาปิดท้ายกันอีกสักนิดนึงนะครับ ลำโพงบลูทูธที่จะแจก เอฟ ซี ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวแรกจริงๆแล้วมีสามตัวนะเห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู แบตหมดหรือเปล่า
The Bluetooth device is ready to pair.
อ่ะโอเค นี่ครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับผม เห็นไหมครับ โอ้ สวยเลย ตอนนี้เดี๋ยวรอกิจกรรมหรือว่าคำถามกับทางในเพจกันละกัน เอ๊ะ หรือว่าจะบอกคำถามเลย ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวรอฟังในเพจนะครับ คำถามของผมเนี่ยก็อยู่วนเวียนอยู่ในคลิปที่ผมได้ อ่า ปล่อยไปนี่แหละของตาปัฐวิกรณ์นี่แหละ ไม่รู้ว่า อี พี ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมลองคิดคำถามดูก่อน ตอนนี้ยังยังคิดไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปในเพจนะครับผม <laughs> เป็นความลับนิดนึงนะครับ อ่า ก็ไว้เผื่อ เอฟ ซี ที่อยู่กับบ้านเบื่อๆไง ไม่มีลำโพงบลูทูธได้ฟังไง เอาหรือว่าอาจจะไปใช้ในในไร่ในนา หรือว่าเข้าป่าอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม ดีเลยนะผมว่าตัวนี้ โอเค ก็ยังไงแล้วรอดูคำถามกับทางเพจกันละกันนะครับผม ก็ปิดท้ายก็มาให้ดูแค่นี้แหละว่ามันใช้งานได้นะครับ ที่ผมจะแจกไปไม่ใช่ของเสียนะครับผม โอเค ไปก่อนนะครับ